เสียงไก่ขันดังจากหลังบ้าน ต่ายลุกจากที่นอนก่อนฟ้าจะสว่าง มือควานหาไฟฉายใต้หมอน เธอกวาดตาดูผัวที่ยังนอนกรน แล้วหยิบผ้าขาวม้าขึ้นพาดบ่า เดินออกจากบ้านเงียบๆ เช้านี้ต้องรีบกรีดยาง ก่อนแดดจะแรง ไม่งั้นน้ำยางจะหยุดไหล เธอทำแบบนี้ทุกวัน ไม่เว้นแม้แต่วันที่เป็นไข้ หรือวันที่ฝนทำให้ทางลื่น มือเปื้อนยางเหนียว ผมพันกันยุ่งเพราะลมตีหน้า เหงื่อเริ่มซึมที่หลังเสื้อ ต่ายไม่สนว่าตัวเองโทรมแค่ไหน ขอแค่ได้เงินค่าขี้ยางมาซื้อข้าว ก็พอใจแล้ว กลับเข้าบ้านตอนแดดเริ่มออก ผัวก็ยังนอนอยู่บนฟูกเดิม ที่ไม่ได้ปูผ้าห่มมาเป็นเดือน ข้างตัวเขาคือกางเกงที่ถอดทิ้งไว้ กับขวดน้ำปลาวางบนหนังสือพิมพ์เก่าๆ ต่ายมองแล้วก็ถอนใจ บ้านเต็มไปด้วยเศษฝุ่น จานค้างในอ่างล้างจานสี่ใบ มีมดขึ้นคราบแกง ผัวเธอชื่อพี่หล่อ เคยขยันตอนคบกันใหม่ๆ ตอนนี้เริ่มติดเพื่อนติดวงเล่า แต่ยังทำงานอยู่นะ แค่เลือกทำเฉพาะวันที่อยากไป วันไหนอยากนอนก็อ้างปวดขา ต่ายไม่ว่าอะไรไม่อยากทะเลาะ เพราะพูดไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เธอหันไปเปิดเตา จุดไฟต้มน้ำร้อน หยิบไข่ไก่มาสองฟอง ไม่ใช่เพราะอยากกิน แต่เพราะไม่มีอะไรกินแล้วนอกจากไข่กับข้าวสาร ขณะนั่งรอไข่สุก ต่ายยกแขนขึ้นดมตัวเอง กลิ่นยางยังติดอยู่ที่เสื้อ เธอหัวเราะนิดๆกับตัวเอง ขนาดหมามันยังเมินเลย แล้วก็หยิบผ้ามาเช็ดหน้าแบบลวกๆ ต่ายไม่ได้อาบน้ำตอนเช้า เพราะต้องรีบทำหลายอย่าง อาบทีเดียวตอนเย็นพอ ผมไม่ได้หวี เสื้อใส่ตัวเดิม เพราะไม่มีเวลาซักใหม่ เธอรู้ตัวดีว่าไม่สวย แต่ก็ไม่รู้จะเอาเวลาที่ไหนไปนั่งแต่งหน้า พี่หล่อตื่นมาตอนเกือบเก้าโมง ขยี้ตาแล้วถามว่ามีไรกินไหม ต่ายวางจานข้าวต้มกับไข่ต้มไว้ให้ ไม่พูดอะไร แค่เดินไปล้างมือที่เปื้อนยางต่อ เมื่อไหร่จะจัดบ้านสักทีว่าดูดีรกไปหมด พี่หล่อพูดเสียงเบาๆแต่พอให้ได้ยิน ต่ายไม่ได้เถียง แต่พูดว่าแล้วใครจะทำถ้าไม่ใช่กู แล้วเดินไปเก็บเสื้อผ้าที่กองหลังประตู บ้านเงียบลงอีกครั้ง เงียบจนได้ยินเสียงหมาเลียแผลตัวเองใต้ถุนบ้าน ต่ายนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ตัวเดิม มองมือที่ด้านเพราะยาง ใจหนึ่งก็เหนื่อยแต่อีกใจก็ยังทน เธอไม่ได้อยากมีผัวที่รวย แต่อยากมีผัวที่รู้ว่าทำไมเมียถึงโทรมขนาดนี้ แต่ดูเหมือนพี่หล่อจะเห็นแค่บ้านรกๆกับเมียโทรมๆ หลังจากวันนั้นพี่หล่อเริ่มกลับบ้านช้าขึ้น โดยไม่มีคำอธิบายอะไร บางวันก็บอกว่าเพื่อนชวนไปช่วยงาน บางวันก็บอกรถเสีย ทั้งที่เดินกลับมามือเปล่า พอต่ายถามว่าไปไหนมา พี่หล่อมักจะตอบสั้นๆแล้วเดินเข้าบ้าน เหมือนไม่อยากคุย กลิ่นเหล้าลอยมาก่อนตัว บางวันต่ายต้องหันหน้าไปทางอื่น เพราะไม่อยากเถียง เธอไม่โวยวาย เพราะรู้ดีว่าเถียงไปก็เปลืองเสียง ผัวไม่ได้ฟังอยู่ดี แต่ลึกๆในใจ เธอเริ่มตั้งคำถามว่า นี่คือคนที่เคยนั่งกินข้าวเย็นด้วยกันทุกวันใช่ไหม วงเล่าหน้าบ้านเพื่อนเริ่มกลายเป็นที่ประจำของพี่หล่อโดยไม่ต้องนัด เสียงหัวเราะเสียงไพ่เสียงชนแก้ว ดังมาให้ได้ยินแทบทุกเย็น บางคืนยาวถึงดึก เพื่อนๆในวงมีทั้งคนทำสวน คนรับจ้าง กับคนไม่มีงานทำแต่ชอบเล่าเรื่องเก่า พี่หล่อดูมีความสุขเวลานั่งตรงนั้น เขาหัวเราะง่ายพูดมาก ไม่เหมือนตอนอยู่บ้านเลย ต่ายเคยนั่งมองจากระเบียง เห็นผัวยิ้มกว้างกับคนอื่น แล้วก็ถอนใจเบาๆ เธอไม่ได้อิจฉา แค่รู้สึกว่ายิ้มแบบนี้ไม่เคยมีให้เธอมานานแล้ว วันไหนฝนตกหนัก วงเล่าก็ย้ายมานั่งในโรงเก็บของบ้านเพื่อน ข้างๆตู้กับข้าวเก่าๆ บางวันพี่หล่อกลับบ้านเปียกฝน แต่ยังอารมณ์ดี ต่างจากต่ายที่นั่งปวดหัวกับบัญชีหนี้สินอยู่ในบ้าน แม้พี่หล่อจะยังทำงานอยู่บ้าง แต่ก็เลือกเฉพาะงานที่ไม่เหนื่อยหรือได้เงินทันที พอต่ายบ่นเรื่องเงินไม่พอใช้ เขาก็โยนคำตอบว่า เดี๋ยวหามาให้แล้วก็หายไปอีก ต่ายหันกลับมามองสวนที่เธอขุดเอง ตัดเองเก็บเองแล้วก็ก้มหน้าต่อ ไม่มีเวลาฟูมฟาย เพราะงานมันไม่เคยรอ เหมือนผัวที่หันหลังให้ ตอนเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ต่ายกำลังเก็บใบไม้หน้าบ้าน พี่หล่อก็เดินเข้ามาพร้อมถุงน้ำแข็ง วันนี้กินกันบ้านป๋องนะ มึงไม่ต้องรอนะ พูดเสร็จเขาก็เดินออกไปโดยไม่รอฟังคำตอบ ต่ายยืนมองหลังผัวที่เดินไปพร้อมเสียงหัวเราะของเพื่อนๆ ต่ายนั่งอยู่หน้าบ้านมือถือกะละมังซักผ้า แต่น้ำในนั้นยังไม่ทันขุ่น เธอมองออกไปที่ทางเดินหน้าบ้านสายตามันไกลกว่าปกติเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่เงียบๆเรื่องผัวติดวงเหล้าเธอไม่ได้เพิ่งรู้ แต่เริ่มรู้สึกว่ามันกินเวลาเธอมากเกินไปแล้ว ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงหัวเราะจากบ้านเพื่อนใจเธอก็หดลงอีกนิด เหมือนถูกบีบเบาๆทุกวัน แต่ไม่เคยคิดจะหนีไม่เคยอยากทิ้งผัวเพราะผูกพันกันมานาน แต่วันนี้เธอเริ่มถามตัวเองว่าถ้ายังอยู่แบบนี้ไปอีกสิบปีจะเหลืออะไรให้ยึดไว้ เธอไม่ได้โง่แค่เลือกเงียบแทนที่จะทะเลาะเพราะเหนื่อยมามากพอ ทุกคำบ่นมันเคยพูดไปหมดแล้วและมันไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยยกเว้นทำให้เธอร้องไห้คนเดียว ต่ายเริ่มใช้เวลามากขึ้นกับพ่อแม่ พาแม่ไปหาหมอที่สถานีอนามัยหิ้วข้าวสารไปฝากยาย หลานชายกำลังจะขึ้นมหนึ่งเธอก็ช่วยติวหนังสือให้ทุกเย็นเหมือนเติมพลังให้ตัวเองทางอ้อม เธอลุกมาทาครีมก่อนนอนวันแรกในรอบหลายปีไม่ใช่เพื่อผัว แต่เพื่อให้ตัวเองดูมีชีวิต แป้งกระป๋องเก่าๆที่วางอยู่ในตู้ เธอเอาออกมาปัดเบาๆที่หน้าแล้วก็ยิ้มให้เงาในกระจก เช้ามืดวันถัดมาพี่หล่อตื่นมาเห็นเมียไม่อยู่ในบ้านคิดว่าไปกรีดยางเหมือนเดิม แต่จริงๆแล้วต่ายไปตลาดตั้งแต่ตีสี่ซื้อของไปทำบุญให้ตายายที่วัดใกล้บ้าน เธอกลับมาตอนแดดเริ่มขึ้นเหงื่อเต็มหลัง แต่หน้าตาสดใสแปลกกว่าทุกวัน พี่หล่อถามว่าไปไหนมา ต่ายแค่ยิ้มแล้วตอบว่าไปทำบุญ เผื่อบางคนจะได้หลุดพ้น พี่หล่อหัวเราะแบบไม่เข้าใจหยิบบุหรี่ขึ้นมาจุดแล้วเดินไปหลังบ้าน เขาไม่รู้เลยว่าเมียเขากำลังขยับห่างทีละนิดไม่ใช่ด้วยขา แต่ด้วยใจ หลังจากวันนั้นต่ายไม่พูดมากไม่ถามไม่งอแง แต่ไม่ทำอะไรให้ผัวเหมือนเมื่อก่อน เธอทำเฉพาะสิ่งจำเป็นที่ไม่ทำแล้วบ้านจะพังที่เหลือ ปล่อยตามเวรตามกรรม ข้าวเย็นจากที่เคยตักให้ กลายเป็นวางไว้เฉยๆในหม้อใครหิวก็ตักเอง เสื้อผ้าผัวจากที่เคยซักรีดพับให้ตอนนี้แค่โยนใส่ตะกร้าไว้ให้เขาตัดสินใจเอง เพื่อนบ้านเริ่มถามว่าทำไมต่ายดูนิ่งๆแต่มีอะไรแปลกๆเหมือนจะไม่ใช่คนเดิม เธอยิ้มแล้วตอบสั้นๆว่าคนที่นิ่ง ไม่ใช่ว่าไม่รู้แต่แค่ไม่อยากเสียเวลาแล้ว เสียงล้างจานดังเบาๆจากหลังบ้าน ต่ายยืนอยู่หน้ากะละมัง มือเปื้อนน้ำมันเก่าๆ จานชามจากเมื่อวานยังวางพูนอยู่เต็มอ่าง มดขึ้นจนต้องเอาไม้เคาะก่อนล้าง ผัวเธอเพิ่งกลับเข้าบ้าน เดินเซเซพร้อมกลิ่นเหล้า เสียงหัวเราะของเพื่อนยังค้างในอากาศ ต่ายหันไปมองแล้วก็หันกลับมาล้างต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกเช้าเธอลุกก่อนฟ้า ต้มน้ำตักข้าวทำกับข้าว เก็บใบไม้ที่หน้าบ้าน พอแดดออกก็ไปดูสวน ตัดหญ้าเก็บผลไม้ บางวันต้องเดินไปส่งของถึงตลาด กลับมาก็ล้างห้องน้ำ ซักผ้าด้วยมือเปล่า ตากเสื้อให้ผัวที่ไม่เคยขอบใจ ห้องนอนรกแค่ไหนก็จัด เสื้อผ้าเก่าแค่ไหนก็เย็บซ่อม ใครไม่เห็นแต่เธอก็ยังทำ ต่ายไม่ใช่คนขี้บ่น แต่ความเงียบของเธอ เหมือนกำลังพูดแทนทุกอย่าง บ้านทั้งหลังสะอาดขึ้นมาได้ เพราะมือผู้หญิงคนเดียวที่ไม่มีวันหยุด บางวันเธอก็ปวดหลังจนขยับช้า แต่ก็ยังฝืนลุก เพราะไม่มีใครแทนได้ เธอเคยหวังว่าแค่ผัวหันมาถามว่าเหนื่อยไหม ก็ยังดี แต่พี่หล่อกลับพูดว่า บ้านรกอีกแล้ววันๆไม่ทำอะไรเลยหรือไง คำพูดนั้นมันบาดใจ ต่ายวางผ้าถูพื้นลงช้าๆ ไม่ตอบแต่สายตาแดงๆบอกหมดทุกอย่าง พอผัวเดินออกไปอีก เธอก็ทรุดตัวนั่ง เหมือนแรงหายไปพร้อมความรู้สึก เธอมองรอบบ้านแล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า ถ้าไม่ใช่กู บ้านนี้คงพังไปนานแล้ว เย็นวันนั้น ขณะกำลังรีดผ้าอยู่ที่ชานบ้าน ลูกบ้านข้างๆเดินผ่านมาแล้วทัก พี่ต่ายทำไมผอมลงขนาดนี้กินข้าวบ้างไหมเนี่ย เธอยิ้มจางๆแล้วตอบว่าไม่มีเวลาเลย คืนนั้นพี่หล่อกลับมาดึก เห็นเมียนั่งหลับพิงเสาบ้าน พัดลมยังเปิดค้างอยู่ เขาเดินเข้าบ้านแบบเบาเสียง เหมือนรู้สึกผิดอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่พูดอะไร ต่ายลืมตาตอนเขาเดินผ่าน ไม่ถามไม่ว่า แค่ลุกไปปิดพัดลมแล้วเก็บเสื้อผ้าราว เธอไม่ได้หวังให้ผัวเปลี่ยนในวันเดียว แค่อยากให้เห็นว่าเธอไม่ใช่คนใช้ในบ้านนี้ บ้านไม่ใช่แค่หลังคากับฝา แต่มันคือชีวิตที่คนในนั้นสร้างร่วมกัน แต่ถ้ามีคนหนึ่งเหนื่อยแทบตาย อีกคนเอาแต่เดินหนีวันหนึ่ง มันต้องพัง เช้าตรู่วันอาทิตย์ เสียงนาฬิกาเก่าในครัวดังติ๊กติ๊ก เงียบจนได้ยินเสียงลมพัด พี่หล่อนอนกรนอยู่บนฟูก ข้างตัวมีขวดน้ำเปล่ากับเสื้อกลิ่นบุหรี่ กองรวมอยู่บนพื้น เขาตื่นขึ้นมาตอนแดดลอดผ้าม่าน หยิบมือถือมาดู แล้วเดินหาต่ายตามปกติ ต่ายอยู่ไหนวะ เดินไปดูในครัว ไม่เจอแม้แต่เงา ข้าวไม่มี แกงไม่มี จานยังวางค้างในอ่างเหมือนเมื่อคืน เขาเริ่มหงุดหงิดนิดๆ มองหาในห้องน้ำ แล้วเดินไปหน้าบ้าน ตรงประตูไม้มีแผ่นกระดาษเขียนติดไว้ด้วยเทปใส ตัวหนังสือธรรมดาแต่บาดใจ ไปเยี่ยมยายที่โรงพยาบาล กลับเมื่อไหร่ยังไม่รู้มีอะไรก็ตักข้าวกินเอง แค่นั้น ไม่มีชื่อไม่มีลายเซ็น พี่หล่อยืนเงียบอยู่หน้าประตู ลมตีหน้าพาเอาใบไม้แห้งปลิวว่อน เขาไม่ได้พูดอะไร ในหัวเขาตีกันยุ่ง ไม่ชินกับบ้านที่ไม่มีเสียงต่ายเดินไปมา หรือกลิ่นกับข้าวตอนเช้า เขาเดินเข้าครัวอีกครั้ง เปิดตู้เย็นเจอแต่ขวดน้ำกับถุงพริกแห้ง ข้าวสารเหลือก้นถัง น้ำปลาหมด แก๊สก็ใกล้หมด เหลือแต่เขากับความว่างเปล่าบนโต๊ะกินข้าว พี่หล่อยืนจ้องกะละมังที่วางไว้บนพื้น กางเกงทำงานยังเปื้อนโคลน ตากค้างอยู่หลังบ้าน ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยสนใจ เพราะต่ายทำหมดทุกอย่าง แต่วันนี้ทุกอย่างมันหยุดหมด เขาเดินไปหยิบเสื้อจะใส่ออกไปซื้อข้าว แต่เจอว่าเสื้อยังไม่ซัก กลิ่นคราบเหงื่อยังอยู่เหมือนเดิม หยิบผ้าขาวม้าออกมาเช็ดหน้า นั่งลงที่เก้าอี้ไม้หน้าบ้าน เงียบจนแมวเดินมายังไม่ตกใจ ใจเขาเริ่มคิดถึงสิ่งที่เคยมองข้าม เสื้อผ้าที่พับไว้ให้ ข้าวสวยร้อนๆกับแกงส้ม บ้านที่สะอาดทุกวัน เขาไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังสิ่งเหล่านั้น มีคนที่เหนื่อยจนไม่กล้าพูด แต่ยังยิ้มให้ทุกวันอยู่ตลอด เย็นวันนั้น พี่หล่อกลับจากซื้อข้าว นั่งกินเงียบๆคนเดียวในบ้าน เสียงช้อนกระทบจานฟังดูแปลกไป ไม่มีเสียงเมียบ่นเรื่องน้ำมันแพง ไม่มีเสียงฝีเท้าในครัว มีแต่เสียงนกกับลมจากหลังบ้าน คืนนั้นเขานอนไม่หลับ ทั้งที่ไม่ได้กินเหล้า เขานอนฟังเสียงพัดลมหมุนวน แล้วก็คิดเรื่องที่ไม่เคยคิด หลังจากต่ายหายไปสองวัน บ้านทั้งหลังมันเงียบจนผิดปกติ พัดลมที่เปิดค้างไว้ก็เหมือนจะเสียงดังขึ้น พี่หล่อเดินไปมาในบ้าน เหมือนไม่รู้จะทำอะไรก่อน หรือควรเริ่มจากตรงไหน มือเขาเก้เก้กังกังกับผ้าขี้ริ้วเช็ดโต๊ะทีละมุมแบบไม่ตั้งใจแล้วก็เดินออกมานั่งหน้าบ้านเหมือนเดิม เย็นวันนั้นเพื่อนในวงเล่าโทรมาชวนไปนั่งกินบ้านเดิมเสียงหัวเราะยังดังมาเหมือนทุกครั้ง แต่พอไปถึงเขากลับรู้สึกแปลกๆเหมือนตัวเองเป็นคนนอกที่ไม่เข้ากับตรงนั้น เสียงคนในวงยังคุยเรื่องเดิมๆเรื่องเมียบ่นเรื่องเงินไม่พอใช้เรื่องเจ้านายขี้โมโห แต่ครั้งนี้เขานั่งฟังเงียบๆจิบเหล้าไปคำเดียวแล้วก็นั่งนิ่งเหมือนใจไม่อยู่ตรงนั้น มีคนหันมาถามว่าเป็นไรไปว่ามึงเงียบผิดปกตินะเขายิ้มจางๆแล้วส่ายหน้าเบาๆแต่ในใจมันคิดถึงต่ายคิดถึงกลิ่นกับข้าวตอนหิวคิดถึงเสียงคนล้างจานหลังมื้อเย็น เขานั่งอยู่ครู่เดียวแล้วก็ลุกขึ้นโดยไม่พูดอะไรเดินกลับบ้านทางเดิมที่เคยเดินพร้อมเสียงหัวเราะ พอกลับถึงบ้านเขาเปิดตู้เย็นแล้วเจอแต่ความว่างเปล่าเดินไปเปิดหม้อ ก็ไม่มีข้าว เขาเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่หายไปไม่ใช่แค่เมีย แต่มันคือชีวิตที่เคยมีอยู่ในบ้านนี้ คืนต่อมาเขาพยายามหุงข้าวเองน้ำล้นหม้อจนเลอะเตาข้าวติดก้นหม้อเป็นแผ่นแข็ง เขานั่งกินข้าวแบบนั้นกับปลากระป๋องแล้วก็ถอนใจเบาๆ ต่ายเคยกินแบบนี้ไหมวะ วันที่สามของการอยู่คนเดียวเขาไม่ออกไปไหนนั่งอยู่หน้าบ้านเงียบๆเหมือนรออะไรบางอย่าง เสียงเด็กขี่จักรยานผ่านแล้วตะโกนว่าพี่ต่ายยังไม่กลับเหรอคะเขายิ้มแห้งๆแล้วตอบว่ายังเลย คำตอบมันเบากว่าเสียงลม แต่ในใจเขารู้สึกเหมือนอะไรหนักๆมาทับอยู่ตรงอก เขาเริ่มนึกถึงวันที่ต่ายหกล้มในสวนแล้วลุกขึ้นมาเก็บผลไม้ต่อโดยไม่เรียกให้ช่วย เริ่มนึกถึงตอนที่ต่ายเอาน้ำเย็นมายื่นให้ตอนเขาเพิ่งกลับจากงานแบกหิน ทั้งหมดนั้นเขาเคยมองข้าม เพราะคิดว่าเมียก็ต้องทำแบบนี้อยู่แล้วไม่เห็นมีอะไรพิเศษ แต่ตอนนี้ที่เธอหายไปเขาถึงรู้ว่าความพิเศษมันซ่อนอยู่ในเรื่องเดิมๆทุกวัน เย็นวันอังคารเสียงรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆดังมาจากหน้าบ้านพี่หล่อเงยหน้าจากโทรศัพท์ทันที ต่ายจอดรถช้าๆหิ้วถุงของหลายใบไว้ในตะกร้าหน้าดูโทรมแต่ตามีแววแน่นิ่ง พี่หล่อรีบลุกไปเปิดประตู ทำท่าจะถามแต่ก็ชะงักเมื่อเห็นสีหน้าเมีย ต่ายวางของลงที่โต๊ะไม้หน้าบ้านเหนื่อยเกินกว่าจะพูดอะไรก่อน ยายออกจากโรงพยาบาลแล้วกินข้าวได้นิดหน่อย ต่ายพูดโดยไม่มองหน้าเหมือนบอกข่าวทั่วไป พี่หล่อพยักหน้าเบาๆรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแค่แขกในบ้านที่ไม่กล้าแม้แต่จะถามว่าเหนื่อยไหม ต่ายหันไปล้างมือที่อ่างน้ำไหลช้าแต่เย็นจับมือเธอยืนนิ่งอยู่สักพักเหมือนข่มใจ ในหัวเธอมีคำพูดมากมาย แต่ไม่อยากเสียเวลาไปกับคนที่ไม่เคยฟัง หลังล้างมือเสร็จเธอหยิบถุงกับข้าวที่ซื้อจากตลาด วางลงบนโต๊ะแล้วเปิดฝาหม้อ ไม่มีคำว่ามากินข้าว ไม่มีการตักให้ใครหิวก็ต้องเดินไปตักเอง พี่หล่อเดินมานั่งตรงข้ามตักข้าวใส่จานเงียบๆเสียงช้อนกระทบจานดังชัดในบ้านที่ไม่มีบทสนทนา ต่ายนั่งกินข้างๆไม่มองไม่พูดแต่ไม่ลุกหนี พออิ่มพี่หล่อทำใจถามเบาๆเหนื่อยไหมไปดูแลยายหลายวัน ต่ายวางช้อนลงช้าๆมองหน้าผัวนิ่งๆแล้วตอบว่าเหนื่อย แต่ไม่เท่าอยู่บ้านแล้วไม่มีใครเห็นค่า คำพูดมันเหมือนเบา แต่เข้าไปแน่นอยู่ในอกพี่หล่อ จนเขานั่งนิ่งไม่กล้าพูดอะไรอีก ต่ายลุกไปเก็บจานน้ำในอ่างเริ่มไหลแรงขึ้นเพราะซ่อมก๊อกใหม่มา แต่พี่หล่อกลับรู้สึกว่ามันเสียงดังเกินไป หลังเก็บของเสร็จต่ายเดินไปที่ห้องหยิบสมุดบัญชีมาวางลงตรงโต๊ะ เงินที่เหลือจากขายผลไม้รอบล่าสุดอยู่ในบัญชีนี้กดได้ตามจำเป็น อย่าไปหมดกับวงเหล้าก็พอ เธอพูดแค่นั้นแล้วเดินขึ้นไปเก็บผ้าทิ้งให้พี่หล่อมองสมุดเล่มนั้นนิ่งๆเหมือนคนไม่มีแรงจะหายใจ คืนวันนั้นเงียบเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว พี่หล่อนอนหันหลังให้เมีย แต่ไม่ได้หลับตาใจมันย้อนนึกถึงทุกเรื่องที่เคยปล่อยผ่าน ฟ้าเย็นในสวนเงียบกว่าทุกวัน ต่ายกำลังยืนถอนหญ้าริมรั้วใส่หมวกเก่าใบเดิม เหงื่อซึมเต็มหลังดินเหนียวติดรองเท้าแต่ แต่มือยังไม่หยุดขยับ เสียงฝีเท้าเบาๆเดินเข้ามาใกล้พี่หล่อถือขวดน้ำเปล่าในมือยืนอยู่ข้างหลังเธอเงียบๆเดี๋ยวกูช่วยเขาพูดเสียงเบาแล้วนั่งลงข้างๆมือเริ่มจับจอบที่ต่ายวางพิงไว้ ต่ายเงยหน้ามามองสายตาไม่ดุไม่อ่อนแค่สงบจนผัวรู้สึกเกรง เขายังไม่พูดอะไรต่อเหมือนกำลังเรียบเรียงคำอยู่ในใจ นั่งขุดหญ้าอยู่สักพักพี่หล่อก็พูดเบาๆว่ากูรู้ว่ากูผิด ต่ายเงียบแต่ไม่หันไปมอง ทุกอย่างที่มึงทำกูเห็นหมดแต่กูไม่เคยพูด เพราะกูคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของมึง จริงๆแล้วกูมันโง่เขาพูดเสียงสั่น โง่จนคิดว่าเมียจะอยู่ตลอดไม่ไปไหน ลมพัดเบาๆ แต่ยังคงก้มหน้าดึงหญ้า แต่มือเริ่มช้าลง พี่หล่อวางจอบลงข้างตัวถอนหายใจยาวๆแล้วพูดต่อ กูไม่ได้อยากกินเหล้าทุกวัน แต่กูเหนื่อยแล้วกูก็หนีความจริงด้วยเหล้า ความจริงที่ว่ากูเป็นผัวที่ห่วยเมียดูแลบ้านคนเดียว ส่วนกูเอาแต่นั่งอยู่กับวงไพ่ เสียงเขาสั่นแต่พูดต่อแบบไม่หยุด เหมือนเปิดฝาขวดที่อัดแน่นมานาน ตอนที่มึงไม่อยู่บ้าน กูแทบบ้า บ้านมันไม่ใช่บ้านเลยถ้าไม่มีมึง ต่ายหันมามองผัวครั้งแรกแววตาเธอไม่ได้โกรธ แต่ก็ยังไม่ไว้ใจคำพูดที่ได้ยิน แล้วมึงคิดจะทำอะไรต่อเธอถามเสียงเรียบๆเหมือนถามราคาปุ๋ย พี่หล่อเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่ากูอยากเริ่มใหม่ เริ่มจากหัดฟังมึงก่อน ต่อไปนี้กูจะฟังให้จบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกับข้าวหรือเรื่องในใจ ต่ายหันกลับไปถอนหญ้าต่อแล้วพูดแผ่วๆว่าไม่ต้องพูดเยอะ เอาให้ดูดีกว่า บ้านที่สะอาดกับผัวที่อยู่ครบมันเลือกอย่างเดียวไม่ได้มันต้องช่วยกันสร้าง เย็นวันนั้นพวกเขานั่งกินข้าวด้วยกันไม่ได้พูดอะไรมาก หลังจากวันนั้นพี่หล่อไม่ได้เปลี่ยนตัวเองทันทีแต่เริ่มขยับทีละนิด เขาเลิกออกไปวงเหล้าทุกวันลดเหลือแค่ศุกร์เย็นแล้วก็กลับบ้านก่อนค่ำ เพื่อนในวงแซวบ้างหัวเราะบ้างว่าเมียคุมอยู่หรือไง แต่เขาไม่ตอบแค่ยิ้มแล้วเดินออกมาพร้อมถุงกับข้าวที่ตั้งใจซื้อมาฝากต่าย เช้าวันอาทิตย์พี่หล่อล้างจานเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีน้ำเปียกเสื้อไปครึ่งตัว ต่ายเดินผ่านไม่พูดอะไรแค่หยิบผ้าให้ซับมือแบบเงียบๆบ่ายวันเดียวกันเขาหัดซักผ้าเองด้วยมือถึงจะขยี้ไม่ค่อยสะอาด แต่น้ำที่ใช้เปลี่ยนสีจนเห็นความตั้งใจ ต่ายเริ่มลดงานในสวนลง หันมานั่งถักตะกร้ากับแม่ที่บ้านบ้างยิ้มมากขึ้นแต่ยังพูดน้อย เธอหัดทาครีมที่ซื้อตอนลดราคาทาแป้งบางๆก่อนนอนไม่ได้สวยขึ้นมากแต่ดูสบายตา เย็นวันจันทร์ทั้งสองคนช่วยกันทำกับข้าว ต่ายล้างผักพี่หล่อหั่นหมูจานมื้อเย็นเลยอร่อยกว่าปกติ โต๊ะกินข้าวที่เคยวางจานเดี่ยว ตอนนี้มีจานสองใบกับช้อนที่วางใกล้กัน ไม่มีคำหวานไม่มีเสียงเพลงมีแต่เสียงตักแกงกับเสียงเคี้ยวเบาๆที่ฟังแล้วอุ่นใจ วันพุธตอนเช้า พี่หล่อขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งต่ายที่ตลาด ระหว่างทางไม่มีใครพูด แต่ใจมันสงบ เขามองเมียที่นั่งซ้อนท้าย ใส่เสื้อเก่าๆแต่ผมรวบเรียบร้อย หน้าสดแต่ไม่โทรมเหมือนเมื่อก่อน เขารู้สึกเหมือนกำลังได้อะไรบางอย่างกลับคืนมา สิ่งที่เคยมีแต่ลืมดูแล คืนนั้นก่อนนอน พี่หล่อเอาผ้าห่มไปปูเตียงให้ต่าย แล้วยื่นมือไปจับเบาๆ มึงเหนื่อยมามากแล้ว ต่อไปขอให้กูช่วยเหนื่อยบ้าง เขาพูดเสียงแผ่วๆแต่หนักแน่น เช้าวันเสาร์อากาศดี แดดส่องพออุ่น ลมพัดเบาๆผ่านต้นกล้วยหลังบ้าน ต่ายลุกจากที่นอนตั้งแต่ฟ้ายังไม่แจ้ง มัดผมหลวมๆแล้วเดินไปล้างหน้า เธอส่องกระจกเก่าในห้องน้ำ ใช้แป้งเย็นปัดเบาๆที่แก้ม ไม่ได้ทำเพื่อสวย แต่เพื่อสดชื่น เสื้อผ้าธรรมดาผ้าถุงเก่าตัวเดิม แต่สายตาที่มองออกไปนอกบ้าน มันนิ่งและมั่นกว่าทุกวัน มือจับหวีไม้หวีผมที่เคยปล่อยยุ่ง จนเรียบลงแบบไม่ต้องใช้เจล พี่หล่อเดินออกมาจากห้อง เห็นเมียยืนหน้าบ้านท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆ ใจหนึ่งก็ชื่น ใจหนึ่งก็อาย เขาไม่เคยรู้ว่าหน้าสดของเมียที่เคยมองผ่าน มันจะมีพลังขนาดนี้ในวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง ต่ายหันมายิ้มให้เบาๆ ตื่นแล้วเหรอ แค่นั้น ไม่มีเสียงเหน็บไม่มีคำบ่น พี่หล่อยืนเงียบ ไม่กล้าสบตาตรงๆเหมือนเมื่อก่อน ใจเขารู้สึกแปลกแบบอธิบายไม่ถูก วันนี้จะไปช่วยเก็บกล้วยหลังบ้านไหม ต่ายถามเสียงเรียบๆไม่เร่งไม่เร้า เออไปสิเดี๋ยวกูเอามีดไป เขาตอบพลางรีบเดินไปหยิบรองเท้า ระหว่างเดินไปหลังบ้าน ทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรมาก แต่ก็ไม่อึดอัดเหมือนเมื่อก่อน ถึงสวนพี่หล่อหยิบมีดขึ้นตัด ต่ายยืนถือกระบุงข้างๆ เหงื่อเริ่มไหลแต่ไม่มีใครบ่น กล้วยเครือแรกถูกตัดลง วางในกระบุง ทั้งคู่ยิ้มให้กันโดยไม่ต้องพูด พี่หล่อเอามือเช็ดเหงื่อต่ายเบาๆ เหมือนจะพูดอะไร แต่ก็ไม่ได้พูด เย็นวันนั้นพวกเขานั่งกินข้าวริมชาน ไม่มีกับข้าวหรู มีแค่ต้มจืดกับปลาทอด แต่เป็นมื้อที่กินด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องฝืนไม่ต้องเกรงใจ แค่เป็นกันแบบที่ใจไม่อึดอัด ก่อนนอนพี่หล่อหันไปมองต่ายที่กำลังพับผ้า เขาพูดขึ้นช้าๆว่า หน้ามึงแบบนี้ กูรักมากกว่าตอนแต่งตัวซะอีกนะรู้ไว้ด้วย ต่ายหัวเราะเบาๆ ไม่พูดอะไร แค่เดินมาปิดไฟแล้วล้มตัวลงข้างๆ เรื่องของผัวเมียคู่นี้มันไม่ได้จบด้วยคำว่าแฮปปี้ แต่มันจบลงด้วยคำว่าเข้าใจ เข้าใจว่าในชีวิตคู่ไม่มีใครต้องสวยทุกวัน และไม่มีใครสมบูรณ์ตลอดเวลา